สวัสดีนะครับ พุทธบริษัทสี่ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ข้าพเจ้า ขอเชิญพุทธบริษัทสี่ บริจาคเข้ามานะครับ ข้าพเจ้าต้องการที่ดินสถานที่ปฏิบัติธรรม วัดร้างศาลเจ้าร้าง หรือ ท่านมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือ หรือท่านศรัทธาในพุทธธรรมรัตนตรัย นะ บริจาคเข้ามานะครับ เข้าสู่บุญนิธิ พระแม่อวโลกิเตศวรบรมมหาโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิมนะครับ พระศรีอริยเมตไตร นะฮะ ขอเชิญนะครับ ฉันต้องการให้มีสถานที่ปฏิบัติธรรม เพื่อเผยแผ่บำรุงพุทธธรรมรัตนตรัย ช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะช่วยส่งเสริมพุทธธรรมรัตนตรัยให้ก้องกังวานไปทั่วสากลจักรวาลปรากฏไปทั่วสากลจักรวาลเผยแผ่ไปทั่วสากลจักรวาล นะครับ ขอเชิญนะครับบริจาคเข้ามานะครับชีวิตนี้น้อยนักแล้ว นะฉันจะต้องรีบทำ นะทำแล้วก็ให้สำเร็จ ในยุคของเรานี่ละนะครับเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเข้าสู่ยุคศรีวิไลให้ได้ จะต้องเข้าอยู่ยุคศรีวิไลนะครับ ไม่เกินปีหกเก้านะ นะครับ ท่านจะได้เห็นอะไรประเทศชาติ จะเข้าสู่ยุคศรีวิไลนะครับบริจาคเข้ามานะครับฉันต้องการที่จริงๆนะต้องการสถานที่ปฏิบัติธรรมจริงๆนะครับ นะ <coughs> แล้วก็ช่วยจรรโลงโลกให้เกิดสันติสุขช่วยเผยแผ่บำรุงพุทธธรรมพระรัตนตรัยสืบต่อไปนะครับ นะ เอออนุโมทนาสาธุในบุญและความดีของพุทธบริษัทสี่นะสาธุสวัสดีนะครับ